สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุกโคกไฮ่นา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา ยามกับดัก ด้วงแรดนะครับเป็น คืนที่สองนะครับ หลังจากที่ คืนแรกผมได้เฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องเจอกับมือฝนตกพอดีพอดี นะครับ ด้วงแรดก็เลยบ่ค่อยออกปานใดเอ้ามื้อนี้มาฮอดมาถึงบอนแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งคืนที่สอง ของการดัก ด้วงแรด โดยใช้ ฮอร์โมนล่อนะครับพี่น้อง พอย่างเข้ามาก็เจอเลยครับผม นี่ครับความเสียหายจากด้วงแรด นี่แหละพี่น้อง สาเหตุที่จะต้องเร่งกำจัดสักหน่อยนั่นครับ นี่ครับ เราจะเห็นสังเกตเห็นว่าใบอันนี้เริ่ม เริ่มใหม่แล้วพี่น้องครับนี่ครับ นี่ สาเหตุก็ถือเจาะแล้วพี่น้อง นี่ครับตรงที่ถือเจาะไปด้วงเจาะไปอันนี้เจาะหลายมือแล้วครับนี่ ดีที่ว่าโค่นต้นมันใหญ่แล้ว มันก็เลยเจาะเจาะได้บ่ทุกยอด นะครับ เจาะเจาะได้เป็น ยอดที่อยู่ทางหน้านะครับที่มันเจาะ ตาย เรียบร้อยนะครับส่วนยอดนี้ยังอยู่อยู่พี่น้องครับนี่ ยังเจาะบ่ถึง ดังนั้นจะต้องหนึ่งละกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ สองก็คือหาแหล่งเพาะพันธุ์บ่เห็น เฮาก็ ใช้วิธีการ โดยใช้ฟีโรโมนล่อ นะครับเอามาเบิ่งกันพี่น้อง มือที่สองสิเป็นได เป็นแต่ได้เอาไปตำเศร้าบ่ ตำใส่กระเทียม มะพริก เสียบเข้าไปแล้วก็ขางไฟดีๆ ตำใส่กันบัดนี้ คันผู้เพิ่น มักกิน แต่ผมบ่ค่อยมักปานใดครับ อ่าคืนที่สอง เมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกพี่น้องนะครับไข่แน่ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเป็นจังใด สิมานบ่เห็นอยู่ครับพี่น้อง เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งว่าสิได้จักโตโอ้นี่ นี่แหละตัวสกัดมัน อ่าได้มาแล้วพี่น้องครับสามตัวครับมือนี่ นี่ครับขนาดขึ้น เนี่ย ขึ้นเดียวเนี่ยได้สามตัวคิดเบิ่งว่ามันสิหลายปานใด ถ้าบ่มีฟีโรโมนล่อนี่ก็ กำจัดบ่ได้เลยพี่น้องมันก็สิเจาะไปเรื่อยแล้วครับ นี่ครับบัก นี่บักเขา ตัวขาวๆนี่ อันนี้มีแต่ตัวแม่นี่พี่น้องนี่แม่นบ่นี่ โอ้ตัวผู้ครับเขายังน้อยอยู่ นี่เขาน้อยอยู่ครับพี่น้องเป็นตัวผู้ แสดงว่า มันเพิ่ง มัน มันเพิ่งออกมาจากตัวด้วง นะเบิ่งลักษณะนี่ เพราะว่าเขาแต่ละตัวนี่ยังบ่ใหญ่เป็นรุ่นๆเดียวกันเลย เอ๊ะมันไปเพาะพันธุ์อยู่ไสน้อ หาหาบ่เห็นครับตรงที่ผมเคยฆ่า ต้นปาล์มก็ ผมก็เผาไปแล้ว นะมันอาจสิอยู่นำกอง ดินกองเหงื่อ กองขี้เหงื่อกอง ขี้ควายแห้งล่ะพี่น้องนะครับมันสิไปอยู่หั่น ไปเฮ็ดเป็น ด้วงกัวด้วงด้วงกัวเนาะบ้านผมเอิ้นด้วงกัวอันตัวใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้องได้สามตัวมื้อนี้ เออ กำจัดแล้วพี่น้องครับเอาไว้บ่ได้ เออ ส่วนฟีโรโมนเฮาตอนนี้ก็ ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่พี่น้อง นะครับ ความลงจังซี่อาศัยว่าน้ำฝนมันมันบ่ล้าง ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการกำจัดนะครับ กำจัดด้วงแรด นะซึ่งช่วงโดยเฉพาะช่วงนี้ก็เริ่มมาอีกแล้ว นะครับ ฤดูการ ทำลาย หลายๆต้นนะครับถึงมัน เจาะ ถูกมันกัดกินบ่ว่าสิเป็นต้นใหญ่ต้นน้อย กัดกินได้หมดครับอันนี้ เดี๋ยวมันก็สิค่อยลดลงพี่น้องครับอ่า ค่อยลดลงลดลงเพราะว่าเราทำลาย ตัวที่มัน แพร่พันธุ์ไปแล้วอ่า ครับผมเอามื้อนี้ก็ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งคืนที่สอง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งจัก สี่ห้าคืนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งจักสี่ห้าคืน อ่าว่ามันสิถูกซุมื้อบ่นะครับ สิได้ฮู้ว่ามันหลายปานใดนะครับ สมกับมันทำลายนะมันทำลายนี่ กัดนี่ว่ามันเกือบ เป็นสิบ สิบกว่าต้นแล้วพี่น้องสิบยี่สิบต้นหมดละ นะครับเฮ็ดให้ปาล์มเฮาชะงักการเจริญเติบโตไประยะหนึ่ง อ่าส่วนมันสิแท่งขึ้นมาอีกก็โอ้ ใช้เวลาหลายหลายหลายมื้อเป็นเดือนพุ่นละพี่น้องครับ ส่วนสิยอดสิยาว เอา จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะพี่น้องนะครับอันใดดีก็ มาแชร์ประสบการณ์กันเอาสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ